สวัสดีค่ะ พบกับช่องครูแหม่มพาเพลินค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดกะเพราหมูกรอบเด้อค่ะ อันนี้หมูกรอบที่เฮาเฮ็ดเองเด้อค่ะ ต้มแล้วก็เอามาทอดให้มันกรอบนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วแต่คนชอบค่ะ บางคนชอบก็ใส่ บางคนบ่ชอบก็บ่ใส่ก็ได้ค่ะ หอมหัวใหญ่ และแนวที่ขาดบ่ได้ก็คือพระเอกของเฮา กะเพรา ใบกะเพราค่ะ นะคะ ส่วนอุปกรณ์การปรุงรสก็แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมเข้าไปก็จะได้เพิ่มความเข้มข้นด้วยนะคะ ถ้าใครชอบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งหลังการทำว่าจะน่าอร่อยขนาดไหนนะคะ กะเพราหมูกรอบ ทำหมูกรอบเองค่ะ ยั่วๆ จ้า อาหารเช้ามื้อนี้จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ตาแซ่บบ่ค่ะ กะเพราหมูกรอบ ยั่วๆ จ้า เป็นตาแซ่บคักบ่ค่ะ ยั่วๆ จ้า ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ช่องครูแหม่มพาเพลินค่ะ จะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆ ของเราเลยค่ะ สวัสดีค่ะ